จับดีๆเด้อ ตก ทางขึ้นเขา โอ้โห โคตรชันเลย
อุ้ยอยากกับพาฮีอ่ะ
<laughs> ผาฮีก็คักแล้ว
ถามเขาอยู่ว่ามีรถมารับไหมเขาบอกว่ามี แต่ถ้าขับขึ้นมาได้ก็ขับเลย
บ่ขับแล้ว ขี้คร้านขับ
เพราะว่าขับได้ เออไม่ได้เอาไม้เซลฟี่มาด้วย ด้วยเนาะ รีบเป็นแม่ เดินอยู่
โอ้ ตายตายตาย ตับแตก
ตรงนี้ไงที่เขามาถ่ายรูปก่อน ถามว่า เพลงนี้นะเข้า หัวสั่นดอกเด็กกับว่าไทย ว้าว นี่ไง
ผู้ขับซุมื้อนี้
เย็น รถมีค่ะ แต่เราพักตรงไหน เราพักนี่ เอาอันนี้เราก็จะเอาของ ที่มีสวย ฮะ ที่ เรียนกัน ทำไมไม่คนละ เจ้าของ อ๋อพี่บอก หนาว ว้าว ไปอีกไปอีก หนาว อาบน้ำเด้อมาเลย เช้าก็ไม่อาบเลยพี่ เจอกันหมดละวันที่4กลับบ้าน หนาววันก็อาบหรอกพี่ ว่าทวันดอกไม้ได้เบิดเต็มเบิดเบิดนี่คือสิเป็นอะไรโอ้ยเพียงหัวแล้ว
ระวังหัวเด้อพิมพ์
ว้า อุ้ยตรงนี้สวย มันเป็นไหล่เขาเนาะ ไม่ใช่ไหล่
เป็น layer layer ภูเขาไง อืมการเกษตรเป็นหลักเลยครับ
ทำไมไม่รู้มีแต่ป่าไม่เห็นมี
อ่า
ที่ทางแต่
เป็นโซนไงมีเป็นโซน
เห็นเขาปลูกส้มอยู่ฝั่งเหนือ
อ่า
สีม่วง
ทางที่มา
ทางนู้นทางมา
ทางนี้แหละที่มา
ใช่ใช่เห็นเป็นส้ม อันนี้ก็ไม่เคยเห็นต้นส้มด้วย
ก็มีหลายตัวอยู่ มีหลายตัวอยู่นะ
ส้มส้มเห็นต้นส้มครั้งแรกก็ตื่นเต้นไปหน่อย
เอ้าอ๋อทางโน้นปลูกไม่ได้เนาะ
อืมไม่มี มันไม่เห็นนะพี่ออย หนาวอ่ะ เอาเอาเอาตายแล้ว ถูกตายอ่ะ <laughs> โอ้ย
ก็สิบ่ตายญ้อนหนาวตายญ้อนเสือกผูกคอเลย โคตรเออเออเดี๋ยวน้องสิไปช็อป
วืบ
เดี๋ยวน้องๆ
ปั๊บ